สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัติมัดหมี่ก็สิมาพาเที่ยววัดตะเพาทองพี่น้อง ป้าป้าไปเที่ยวกันพี่น้อง วัดตะเพาทอง หินภูตะเพาทอง พญานาคเนี่ย งามงามพี่น้อง วัดตะเพาทอง
หันหน้ามาหาเฮาครับอย่าไปหันนั่น
อย่าให้ที่
โอ้เสียงอะไร
ไปยืนหันยืนหัน
เอ้า
เออยืนอยู่นี่ละ เดินหน้าขึ้นมา
งามงามพี่น้องไม่ได้เห็นหรือว่า
เดินหน้าขึ้นมาดีๆ
วัด วัด
เออ
วัดตะวัดตะเพาทองพี่น้อง
วัดภูตะเภาทอง
วัดวัดภูตะเพาทอง
เอาใส่หัวไข่มุกแล้วนะ
น้องไข่มุกไปเอารับน้ำมนต์น้ำนาน้ำเลยเร็ว
ขอน้ำปูน้ำ
<laughs> ให้น้องไข่มุกอยู่ดีมีแห้งตัว
ตั้งใจฟัง
เอานั่งไข่มุกยืนไหวเลยเร็วเอายืนไหว เอา เอานั่งลงไหวเร็วมันไปไหวที่หันไหวที่หันไปนั่งไหวก้มไหวที่หันเร็ว สาธุให้น้องไข่มุกอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้า มาไหวเอายกมือไหวเร็ว สาธุให้น้องไข่มุกอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้าเร็วๆไข่มุก เออ ไหวไหว
ไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
ไหวอยู่นี่ก็ได้คือเก่าล่ะ เพิ่นเห็นคือเก่าล่ะเพิ่นเลี้ยวเบิ่งอยู่ นี่ถ้ำฤาษี
นี่แหละถ้าเป็นดีอ่ะมันยกน้ำหนักทิ้งตัว
ไปจุดธูปเยี่ยมชมวังบาดาล
ผู้ใดเคยมาเขาเคยมาเขาบ่ฮู้
จ้ะสิงโตขึ้นมากกว่าบ่นั่งที่เลยไก่กับบ่มีที่เลย
กำลังหาหม้องถ่ายรูป
ทางยางไว้ใส่แน่วะติ
โอ้เจตัวน้ำจังไดผู้อื่นยังน้ำตัวตลอดเลยเนาะ
เจ้าของซ่า
สงสัยสิแม่นหม้องหันละทางยางเห็นห้อยคน
ตัวก็บ่อยากยัง
ใส่หม้องทางย่างหม้องใด
ไปอยู่
นั่นเองมองเขาจะอยากให้ยกหิน
มีเบิดไปใส่บัดนี้
ยกยกรอบนึงแล้วไปแล้วไปอีกรอบ
นี่เด้ทางยางก็ได้ ทางยางหลายแท้
ไปใส่บัดนี้พาย่างไปเรื่อย
มันอันนี้ว่าในเรียวอยู่แม่แท้ไปใส่
ไก่ ไก่ยังว่าอะไรยัง
ใส่หม้องลอดถ้ำอยู่ไส
เราทำทานมาแล้วเข้าเขาจะไปให้เขา
หมอว่าเป็นแม่เขาเป็นอย่างว่ามันสัมผัสมันน่ะมันต่ำอย่างโควิด
สาดอกบัวต้น
นี่คือสีพญานาคอยู่บน
อืม เพิ่นคือบ่เอาปลามาใส่วะ
เจ้าหัวก็เห็ด แต่ว่าเนี่ยเอาผัก
เมื่อเราบ่ตัวนี่
ฮะ
มีหม้องใดขึ้นไปอีกบ่
เรามันจะได้มาตอนนั้นตัวไม่ได้ไป
นี่เด้ทางยางขึ้นมาก็ได้
ทีนี้ทางงานแบบไหน
บ่ได้ย่างขึ้นไปทางเทิงพุ่นเลย
ว่าทางอยู่ตายเลย
หลายแต่ทางยาง มีหอดหัวทางขึ้นไปพุ่นที่ละน้ำพุ่น มีหอดทางยางพุ่นเด้พุ่นทางยาง มีหอดทางรถขึ้นมาดีๆพุ่นนี่ล่ะ เห็นบ่เห็นบ่มีหอดทางรถขึ้นมา เฮาพากันย่างเอาเนาะคันมันเฮา เห็นบ่มีหอดรถเพิ่นเด้ เทิงภูเทิงผาล่ะพี่น้องรักวัดตะเพาทอง
หาจะหาเฮ็ดที่ยังคนนี่ละ
หาไม้มาค้ำเร็วๆให้อยู่ดีมีแห้งหาหาไม้มาค้ำเร็วๆทางไข่มุก เอาไม้มาค้ำ
เจ้าเฮ็ดไงเนี่ย
เอาไม้ค้ำเอาไม้ค้ำเพราะว่าผู้ใดค้ำผู้ใดได้เอาไม้ค้ำไว้มันสิ อายุยืนเท่าเด้เนี่ย เอาไม้ค้ำเอาไม้ค้ำ มีไม้น้อยเอาไม้น้อยค้ำก็ได้คือกัน ค้ำให้อยู่โดนๆเด้อ ลูกค้าอายุยืนๆคือจัง ก่อนหินห่อนหยังนี่ล่ะพี่น้อง อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ ได้โดนๆคือก้อนหินก้อนผานี่ล่ะพี่น้อง โอ้มีแต่ก้อนหินเด้อพี่น้องเด้อนี่ ผ่านมาเที่ยวในถ้ำในหยังล่ะพี่น้อง โอ้เลี้ยวเข้าไปมีแต่ก้อนหินเลยพี่น้อง เบิ่งแล้วเราก็สิลงไปกลับสวรรค์ มาส้มบารมีเพิ่นล่ะ
เอาตัวโยน เอาไปตั้งตรงเลย หนูจะกลัวทำไม ตาบอกเอาไปโยนตรงนั้น เอาไปโยนเร็ว ฮะ ขึ้นเลย ข้างหนูไม่เคยตั้งกับใครใช่ไหม จับดีๆ
ชมแล้วก็สิไปไหว้พระนะพี่น้อง เดินชมบริเวณ เรียบร้อยแล้วก็สิพากันเข้าไปไหว้พระพี่น้อง มามาไหว้พระพี่น้องมัน
มันเกิดวันไหนก่อน
ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสิงหา
เอาอยู่ติ
เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าแหละพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัติมัดหมี่นำคือเก่าแน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ